โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็จะมาอัปเดตที่ว่าผมเคย ขอไข่ แม่ไก่หนึ่งใบ นะครับที่มีเชื้อนะครับ มาฟักนะครับ ตอนนี้ก็คือครบกำหนดแล้วแม่ไก่ที่ฟักไข่เองนะครับก็คือ ออกลูกแล้วนะตอนนี้ ได้ลูกแล้วนะครับก็คือได้ลูกมาทั้งหมดหกตัว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ไม่รู้จะเห็นชัดเปล่าเพราะอันนี้ผมขังไว้แล้ว มันมืดๆหน่อย นี่นะครับ แม่ไก่เห็นลูกไก่ที่อยู่ข้างหลังแม่ไก่ไหมเนี่ย ได้ลูกมาทั้งหมดหกตัวนะ แต่ แต่ที่แต่ที่ผมเอามานะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับลูกไก่เนี่ยแม่ไก่เขาฟักได้หกตัวนะ ส่วนไข่ที่ผมเอามาเนี่ย หนึ่งฟองนะครับ ยังยังไม่ฟักเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ไม่รู้ว่าเกิดเหตุผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับ สำหรับตู้ฟักของผมนะครับ แต่ว่า ก็โอเคมันมีความเคลื่อนไหวนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินเชื้อไปมันดูดีนะครับ มันก็ ตอนนี้ไข่มันเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม่รู้ว่ามันจะไกลออกหรือยังนะ คือมันกระเทาะเปลือกแล้วมันกระเทาะเปลือกจนแตกนะครับแล้วผมก็ช่วยมัน ผมก็ช่วยมันอ่า แกะเปลือกออกไปนิดหน่อยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับไข่มันจะยังฟักอยู่หรือเปล่า ก็ผมจะรอชมต่อไปนะครับผมไม่กล้าเจาะชั้นในนะครับให้เขาเจาะเองนะครับ โอเคผม แกะเฉพาะเปลือกชั้นนอกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ผมจะแกะเปลือกชั้นนอกก็คือ คือ เปลือกมันกระเทาะออกเองแล้วนะครับนิดหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ประมาณครึ่งตารางเซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าไข่ใบนี้ จะ ออกเป็นลูกไก่มาลืมตาดูโลก ใบนี้ได้หรือไม่นะครับโอเคขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามนะครับ เรามาลุ้นไข่ใบนี้กันนะครับ